Exosome ตอนนี้เขาสามารถไปฉีดได้ แต่แบบฉีดไม่ได้รับอย.นะทุกคน แต่สำหรับสกินแคร์หรือแบบทาเนี่ยมีใบอนุญาตทั่วโลกเรียบร้อยแล้วมา เราจะมาดูในเรื่องของตัวเซรั่มที่ล่ำลือกันว่ารูขุมขนฟิตมาก หน้าตึงมากก็คือเซรั่มเขาเป็น Exosome Serum ทุกคน เขาเด่นในเรื่องของการยกกระชับลดริ้วรอย แล้วก็รูขุมขนกว้าง มันมีอะไร Exosome ตอนนี้เขาสามารถไปฉีดได้ แต่แบบฉีดไม่ได้รับอย.นะทุกคน แบบฉีดทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอฟ ดี เอ ญี่ปุ่น หรือไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี เอ อเมริกา ไม่ได้รับใบอนุญาตสำหรับแบบฉีด แต่สำหรับสกินแคร์หรือแบบทาเนี่ยมีใบอนุญาตทั่วโลกเรียบร้อยแล้วนะ และ Exosome ก็จะแบ่งออกมาเป็น Exosome จากสัตว์ Exosome จากพืช แล้วก็ Exosome จากมนุษย์ แต่ของเรานะคะทำมาจาก Exosome จากพืช เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแพ้อาการระคายเคืองเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเลย แล้วตัวนี้ผ่านการทดสอบจาก dermatologist เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นทุกคนใช้ได้ คนท้องใช้ได้ คนให้นมบุตรใช้ได้